พี่ไพศาลไปไปมามาเนี่ยมันมันทั้งผิดพลาดทั้งบกพร่องตั้งแต่ต้นจนไม่รู้จะจบยังไงนะเดิมทีเดียวก็บอกว่าตะเพิดให้คนเนี่ยกลับไปใช้การโพสต์ในในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยพอเปิดรับเรื่องร้องเรียนให้กับประชาชนแล้วเนี่ยโอ้โหคนหลั่งไหลมาเทมาทั้งทั้งที่ท่านปลัดกระทรวงการคลังเคยบอกว่าไอ้คนที่มาดูมันมีวาระซ่อนเร้นซึ่งพี่ไพศาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ไพศาลก็ยังบอกว่าไม่พูดซะดีกว่านะครับไม่พูดก็ไม่มีใครว่าท่านใบ้แต่ท่านพูดเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าคนเขาทุกข์จริงๆเขาเดือดร้อนจริงๆเขาถึงได้แห่แหนกันมาพี่ไพศาลอ่านปรากฏการณ์ยังไงครับที่พอจัดโต๊ะปุ๊บเนี่ยคนก็ไหลมาเทมาเนี่ยในช่วงไม่กี่วันเนี่ยสะสมยอดเป็นหมื่นคนแล้วพี่ไพศาล
ก็มันก็สะท้อนว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนดมันก็ดูจะไม่สอดคล้องกับความทุกข์ยากที่คนเขาเผชิญ ใช่ไหมครับเพราะว่าเรา
ครับ
เราตั้ง เราตั้ง หลัก นะราชการตั้งหลักว่าจะจ่ายให้ตามหลักเกณฑ์
อืม ครับ
อ่าหลักเกณฑ์คุณก็มาหนึ่งสองสามสี่ห้าคราวนี้ปรากฏว่าคนที่เขา
ครับ
ตกทุกข์ได้ยากเนี่ย ไอ้บางคนเนี่ยมันไม่เข้าหลักเกณฑ์
อืม
พอไม่เข้าหลักเกณฑ์มันก็มีปัญหา
ครับ
ถามว่าเขาเนี่ยรับได้ไหมเขารับไม่ได้เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายากลำบาก
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะในขณะที่มันมีบางคนมันไม่ยากลำบากครับแต่ว่าข้อมูลที่มันลงไปเนี่ยมันไปเข้าเกณฑ์ครับมันได้
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าคุณเอาเรื่องของหลักเกณฑ์ถูกไหม
อ่าอ่าใช่
คุณมองว่าเฮ้ยจะจะจะช่วยเนี่ยเราก็ต้องมีกฎกติกามันไม่ได้มาหลอกเรา
ครับ อ่า
แต่หารู้ไหมว่าการไปตั้งกฎกติกาอันนั้นเนี่ย มันทำให้มันไปปฏิเสธคนที่เขายากลำบาก
ครับ อื
จำนวนไม่น้อย
ม ครับ
แล้วก็มันเกิดการไปปล่อย
ครับ
คนที่ไม่ยากลำบากให้ได้รับการช่วยเหลือไป
เออ
มันก็มีจะบอกไม่มีไม่ได้หรอก
ครับ
ขนาดว่าอะไรนะพนักงานรัฐวิสาหกิจยังหลุดรอดมาเนี่ยนะ
ใช่ ครับ
ผมผมคิดว่ามีหลายคนเนี่ยที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย แล้วผมเห็นด้วยเลยนะ
อืม
ว่าถ้ามาตรการเยียวยาเนี่ย มันอย่าไปตั้งกันด้วยว่าต้องมีหลักเกณฑ์นะ
ครับ
แต่ให้ตั้งด้วยว่าใครบ้างกลุ่มไหนที่ประสบปัญหาประสบอย่างไร แล้วคุณดูแลเขาอันเนี้ย
อืม ครับ
มันจะไม่มีปัญหา
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะว่า อย่างเช่นอยู่อยู่ใน ธุรกิจ อยู่ในกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยทุกคนมันส่งข้อมูลเนี่ยคุณบอกได้นี่ว่าเขาทำอะไรยังไงใช่ไหมฮะ ถึงกับผู้พิทักษ์ทรงพิทักษ์สิทธิ์ไปตรวจแรงต่างเหล่านี้คืออย่าไปขีดกรอบเขา
อ่า ครับ ฮะ
ดูเลยว่าเขาประสบปัญหาอะไรเนี่ยเปิดกว้างเลยถ้าเป็นกลุ่มผู้ประสบปัญหาคุณ เขายากลำบากนี่คุณให้เขาไป
ครับ เออ
ถูกไหมฮะ
ครับใช่
คือถ้ามันตั้งกันด้วยว่าเราจะช่วยคนที่เขา ประสบปัญหาเขา
อืม
ยากลำบากเขาประสบวิกฤต
ได้ ใช่
จากโควิดครั้งนี้นะฮะแล้วคุณช่วยเขาไปไม่ต้องไปกำหนดหรอกครับว่าเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระก็ตั้งไปว่าอาชีพอิสระ ถ้าถ้าจะยากลุ่มนี้นะอ่าแล้วประกันสังคมก็ว่ากันไปประกันสังคมนี่ก็ยังเห็นบอกว่าก็ยุ่งพอสมควรนะ
อ่า ครับ อืมยังยังชุลมุนอยู่ยังยัง
ยังยังชุลมุนอยู่
ใช่ใช่
เอ่อตอนนี้ก็จะจ่ายไปได้อย่างมากก็ประมาณครึ่งเดียว
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่า
อ่าฮะ
เอกสารเนี่ยเนื่องจากคอมพิวเตอร์มันทำไม่ได้ต้องเอาคนพันสองร้อยคนมาช่วยกันกรอก มาช่วยกันอ่านข้อมูลแล้วก็อนุมัติกันเนี่ยนะ
ครับ
เออเป็นระบบ manual นะ
อืม
เพราะคอมคอมเป็นคอมมีปัญหาใช่ไหม
ใช่ครับ
ของสำนักงานประกันสังคมอ่ะ
อ่าฮะ
เเขาบอกว่า ไปมาเนี่ยอย่างมากก็ที่เหลืออีกครึ่งเนี่ยก็จะได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ช้าหน่อยแต่จะได้แต่ที่จะไม่ได้เลยเนี่ยนะก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
เพราะคุณไปตั้งกติกาว่ามีหลักเกณฑ์ว่านายจ้างจะต้องมาเซ็น
อ่าต้องต้องมาเซ็นรับรองสภาพการจ้างว่าไม่
สองแสนกว่าคนเนี่ยสองแสนกว่าคนเนี่ยจนบัดนี้ยังหานายจ้างไม่ได้
อืม
นะครับ แล้วก็วงในเนี่ยเขาบอกว่านายจ้างไม่เซ็นหรอกครับ เพราะนายจ้างมันมีความผิดอยู่
อืม ครับ
ถ้ามันมาเนี่ยมันมาถูกเลื้อยคดีที่มีความผิดอยู่มันจะถูกจับ
อ๋อ
มันมันมันจะถูกทั้งปรับแล้วก็มีโทษทางอาญาด้วยนะ
ครับ
ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ
เออ
ไม่นำส่งเงินครับ
โอ้
ไอ้เงินเงินประกันเนี่ยที่ไม่หักเนี่ยมันไม่นำส่งครับ
ใช่อมอมลูกจ้างไปอ่าฮะอ่าฮะ
อ่า มันไม่นำส่งคราวนี้พอคุณมาเซ็นรับว่าคุณคุณเนี่ยหยุดแล้วลูกจ้างหยุดเนี่ยนะโอเคไม่มีปัญหาแต่เขาทำงานการบอกเออแล้วคุณเนี่ยยังไม่ส่งนะคุณมีความผิดคุณต้องโดนปรับนะ
ครับ ครับ อืม อ่าเอา อ่าหักเงินสมทบลูกจ้างแล้วเบี้ยวแล้วอมไว้อ่าฮะครับ
อ่า อ่ายังไม่ส่งไอ้พวกนี้แหละครับเห็นเขาบอกว่าไม่น้อยกว่าสองสามหมื่นรายไม่มาเซ็นให้ครับเพราะว่า
ครับ อืม ครับอ๋อ
มาก็ต้องมาเคลียร์ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องที่เป็นคดีกันอยู่ อะไรต่างๆแล้วมันมีเรื่องอื่นฮะอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องยุ่งมันยุ่งเพราะว่าคุณไปกำหนดกติกาไงว่านายจ้างต้องมาเซ็น
ครับ อ๋อ ครับ
ทั้งนั้นจริงๆเนี่ยถ้า เปิดกว้างนะว่าเออเขาประสบปัญหา ไอ้นายจ้าง
อืม
เอ่อปิดกิจการแล้วเลิกจ้างเขา
ครับ
นะปิดชั่วคราวปิดถาวรแล้วแล้วแต่แต่ไม่จ่ายเงินเดือนเขาไม่ชดเชยเขาเนี่ยมันเข้าข่ายที่คุณต้องถือว่าเป็นอะไรเหตุอะไรที่เขาบอกอะไรนะปิดอะไรเหตุสุดวิสัยต้องเยียวยากันใช่ไหม
เออ ครับ ใช่ใช่
เออ อันนี้ถ้าถ้าถ้าตั้งกรอบอย่างนี้มันต้องได้รับฮะทุกคนต้องได้รับไปแล้ว
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
นะอันนี้พอไปตั้งหลักเป็นกฎเกณฑ์ว่าต้องมีกฎข้ออ่าต้องเข้าเงื่อนไขข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเอ่อ
อืม
มันก็อย่างเงี้ยมันพันละวันเดี๋ยวผมจะดูนะเกษตรกรเนี่ยผมก็เชื่อว่า
ครับ
ก็จะเหนื่อย
<laughs> เรียกว่ามั่วกันทุกวงไม่ว่าจะวงผู้ประกอบอาชีพอิสระ
ผมผม ผมเนี่ยพอ ผมเนี่ยพอมีข้อมูลแล้ว
วง วงวงผู้ประกันตนวงวงเกษตรกรเออเราเราสามารถเขียนแต่ข้างฝาไปล่วงหน้าได้เลยว่า
ครับ อ่า อ่าผมมีผมมีข้อมูล
มั่วมั่วมั่ว
ผมมีข้อมูลอยู่ว่ามันจะยุ่งตรงไหนเกษตรกรเนี่ย
ครับ
นะฮะ
อ่าฮะครับเอาอย่างง่ายๆอย่าง
อ่ามีข้อมูลอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมีจะ เดี๋ยวมีจังหวะจะเล่าให้ฟัง
ครับ ครับแต่แต่